ครับ สวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องวันนี้พอดีมีเวลาว่าง นะครับ จะ มานำเสนอนะครับพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ชลูดนะครับ ดู นะครับลักษณะนะครับหลวงปู่ยิ้มเนื้อผงคุกลักนะครับพระปิดตาอันดับหนึ่ง ตรงที่ผมชี้นี่จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่มีอยู่นะครับพระพุทธรูป นะครับ ศิลปะทำงานตรงนี้นะครับด้านนี้นะครับดูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูป พระโบราณก็ทำละเอียดนะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ใส่เข้ามาใกล้ๆเห็นไหมครับ เป็นพระปิดตานะครับอีก เป็นพระพุทธรูปนะครับ ดูอีกด้านข้างนะครับดูอีกด้านข้าง ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ชี้ นะครับที่ชี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ เขาทำละเอียดอ่อนนะครับ พระปิดตาไม่งั้นก็เป็นไม่เป็นพระปิดตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ดู นะครับความชัด เนื้อผงคุกลักนะครับเก่านะครับ ที่เห็นนะก็มีแต่ปลอม นะมีแต่ปลอมนะครับมีแต่ปลอมวันนี้ก็มานำเสนอให้พิจารณาเอาเองนะครับ ซื้อกับผมนะครับ คนที่ศรัทธาจะได้พระ นะครับแท้นะครับไปครอบครองนะครับ พุทธคุณนะครับปกปักรักษา ยอดนิยมเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำ ให้ดูแค่นี้นะครับ พิจารณาเอาเองดีกว่าไปซื้อพระปลอมตามเพจต่างๆนะครับ ราคาอาจจะสูง นิดนึงนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ พระปิดตาอันดับหนึ่งหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ พระปิดตายอดนิยมของประเทศไทยนะครับ ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ